สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครูไทบ้านนอกนะครับ มา วัดบุรพารามนะครับ บ มาพ้อเพิ่น เอาหญ้ามาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ
นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ รอบๆเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง รอบๆก่อนครับ วัด ป่าบูรพารามนะครับ ก็มี รถนะครับหลายเติบหนึ่งนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แสดงว่าต้องคนต้องตื่น ตาตื่นใจหยังสักอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นเอาหญ้าอมรมาประดิษฐานไว้นะครับ ญาติโยมก็หลายผู้หลายคนนะครับ มา เบิ่งมาชมนะครับก็ สิเบิ่ง รอบๆบริเวณก่อนครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปจั่งใดมาจั่งใดแล้วนะครับ อ่ากะมาดูอยู่นะครับ วัดบุรพารามนะครับ ก็มีผู้คนหลั่งไหลมานะครับทำบุญนะครับ สายบุญแล้วก็สาย เพิ่นเอิ้นว่าหยัง สายเลขสายเบอร์บ่ <laughs> เว้าบ่ถูก สายอั่น สายโชคสายหมานนะครับ เพิ่นก็สิมานะครับ ต่างถิ่นต่างที่มา เพราะว่า ทุกมื้อนี้เศรษฐกิจเนาะ ก็ค่อนข้าง ย่ำแย่ตกต่ำนะครับก็ที่พึ่งได้ตอนนี้ของ คนนะครับ ส่วนมากก็สิเป็น บุญบารมีนะครับ โชคลาภวาสนานี่แหละครับก็สิมานำไผก็อาศัยนำพระสงฆ์แน่นะครับ สิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นเหนือจากธรรมชาติแน่ไปสละความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับบ่คือกันนะครับเนาะแต่ว่าก็อันนี้ก็คือ ผมก็ได้มาเบิ่งมาชมนะครับตาม เอ่อ เรื่องตามราวนะครับ เพื่อ เป็นการ ศึกษาไว้นะครับ เพื่อ วันข้างหน้านะครับ บริเวณวัดตรงนี้อาจจะ ใหญ่โตขึ้นสวยงามขึ้น เพราะว่ามีผู้คนหลั่งไหลมีจิตศรัทธานะครับ มาร่วมแรงร่วมสร้าง อันนี้ก็เป็นที่ ชุมชนนะครับ ชาวบ้านร่วมสร้างนำกันนะครับ องค์พระนี่ครับ นี่อันนี้ก็คือรอบๆย่างมารอบๆข้างๆนะครับ กะตะกี้ก็เป็น อาคารน้อยๆเนาะเป็นหอน้อยๆแต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ขยายออกมาแล้วก็มีทาง ลาดนี่เห็นไหมครับลาดปูนเนาะ ลาดปูนออกมาก็บ่ให้จื้นนะ ภาษาอีสานเรียกว่าจื้นไม่ให้สกปรกเลอะเทอะมากเกินไปนะครับก็คือเป็นที่จอดรถของผู้คนญาติโยมนะที่มา ทำบุญนะครับส่วนมากก็ คนก็บ่อยากไปวัดใหญ่ๆเพราะว่าบางเที่ยไปวัดใหญ่ๆก็ คนคนหลายนะครับก็อาจสิมาวัดเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะครับ ก็เป็นที่รองรับนะครับในการทำบุญนะครับ สร้าง บุญกุศลสร้างจิตกุศลให้ พวกเฮาคือกันครับ
อืม
ก็มาบริเวณนะครับกลับขึ้นมาบริเวณที่เพิ่นประดิษฐานนะครับเพิ่นเอาหญ้า ชื่อย่าอมรว่าซั่นครับเอามาลงนะครับ ผู้คนก็แตกตื่นครับนะโสเลกันหลายอย่างหลายแนวนะครับเพราะว่าบางคนก็อยากได้โชคได้ลาภล่ะครับเนาะอาศัยบุญบารมีเพิ่นนะครับ มาขอนำเพิ่น เห็นแล้วก็ดีอกดีใจนำเพิ่นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนำชาวบ้านนะครับที่มี วัดนะครับเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศาสนิกชนของ ต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ได้ ร่วมได้ทำซอยกันนะครับเนาะก็ ก็อยากจะบอกบุญขอบคุณไปถึงญาติพี่น้องนำกันนะครับ ที่ชมที่เบิ่งนำกันเด้อครับก็สาธุนำกันผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาอยากสร้างอยากร่วมนำกันก็มาสร้างมา ทำนำกันนะครับ ก็อาจสิได้โชคได้ลาภไปนำแหน่ไปจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็สิ อ่า โผดสิผายอยู่ภาษาอีสานนะครับ ก็มา พ้อบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆก็สิมีนี่ แม่ออกแม่โสเพิ่น <laughs> แม่ออกแม่โสภาษาอีสาน
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> ครับ เออ
อืม
ก็ได้มา
เอาเอาเลย
ทำบุญร่วมกันนะครับ ได้มาดูแลช่วยกันนะ บ้านพี่เมืองน้องบ้านเฮาเองผมก็มาเบิ่งมาแยงนำเพิ่นนะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็น บุญบารมีเป็น สิ่งที่แบบบ่เคยพ้อเคยเห็นก็เออได้เห็นนะครับถ้าญาติโยมถ้า พี่น้องเพิ่นร่วมสร้างกับนี่ ก็บ่ได้นะครับเออนี่บริเวณที่พระเพิ่นอยู่นะครับ นะ ก็เพิ่นบ่อยู่หรอกครับ แต่ว่าก็มีแผงลอตเตอรี่นะครับนี่ แผงลอตเตอรี่ขายเลยเยอะแยะมากมายนะครับ มีคนบอกว่าเห็นตัวเลขว่าซั่นครับพี่น้องเบิ่งดูครับอยู่ตรงตาพญานาคว่าซั่น
ตาพญานาค ตาพญานาค เห็นเจ็ดหนึ่ง
ลืมข้าว ขอโทษขอโทษ
ของเจ้าคือแก่งแท้